ตอนนี้เราอยู่ที่ Baiyoke Sky นะครับ เรากำลังขึ้นไปชั้น 18 เพื่อไปเช็คอิน สำหรับการที่เราจะกินข้าวกันในวันนี้ กินข้าวสวยมาก เคาน์เตอร์นะครับขอบคุณครับ ห้องอาหารนะเปิด 5 โมง ตอนนี้เราสามารถไปชมวิวได้ที่ชั้น 77 กับชั้น 84 2 ชั้น เดี๋ยวเราไปชมวิวถ่ายรูปกันไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น 77 ก่อนนะครับ อ๋อ ลิฟต์ลงชั้นล่างเลยอันนี้มีลิฟต์ลงชั้น 1 เลยแต่ไม่กล้าไปอะมัน โอ้โหหูอื้อป่ะ หูอื้อมากๆคือโอ้โหเราอยู่ชั้น 77 นะทุกคน เชี่ยแล้วเดี๋ยวมันมีลิฟต์ใสด้วย ลิฟต์ใสลงทีเดียวชั้น 1อะไม่กล้าลงอะนะกูกลัว ดู ครั้งแรกในชีวิตหูอื้อมากๆไปไหนแล้ววะ นู่น โอ้โห เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตรงนี้มันยังเป็นนี่อยู่ข้างบนมันเป็นแบบหมุนไง
ในตึกว่า
ข้างบนมันเป็นหมุนอะไร ลิฟต์อยู่ตรงอันเดิม ข้างบนมันเป็นแบบหมุนนะคุณ นี่ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้ย ขนลุกสุดๆอ่ะทุกคน ไม่เคยอยู่สูงขนาดโอ้ยขนลุกเสือตูด แล้วเดี๋ยวถ้าเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งคือชั้นสุดท้าย ก็คือชั้นนี้จะบอกว่าเสียวสุดๆอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
หมู
หมู
ใช่น้ำหมู อันนี้ลิ้นค่ะตัวนี้
อันนี้อะไรนะครับ เนื้อเหรอ
ตัวนี้จะเป็นลิ้นนะ
ลิ้น
ตัวนี้จะเป็นเนื้อ
เนื้อ โอเคผมเอาเนื้อ
เนื้อวากิว รับได้เลยนะคะ
ขาขอบคุณครับ น้ำตกเนื้อ ขอบคุณครับ ตอนนี้โต๊ะเราเล็กไปเลยนะทุกคน มากันสองคนเขาให้เรานั่งแค่นั้น แต่กินได้เต็มที่ ดูสิ ดูวิวสิ อีดอกวิวคือดีมากแม่ ดีอ่ะ โอ้คุณไม่เอามากเลย กิน เดี๋ยวเรากินเนื้อนะทุกคน อันนี้เป็นเนื้อนะ อันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อวากิวนะครับ กินอร่อยกินซีฟู้ดเหรอ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยเหรอขอกินบ้างเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่าทานมากราดหน้ากุ้งแม่น้ำ ราดหน้ากุ้งแม่น้ำ ดูขนมปะ อะไรกาแฟ มีกาแฟให้กินด้วย มีกาแฟมีไวน์ด้วย อันนี้เป็น station ซูชิ เดี๋ยวพาไปดูขนม ขนม อะไรเอ่ย โอ้โห น่ากินนะครับ มีทั้งขนมเค้กแล้วก็มีทั้ง ขนมหวาน แล้วก็ยังมีข้าวเหนียวมะม่วง ตอนนี้เราอยู่กันบนชั้นสุดท้าย
84
84 เพื่อมาดูวิวกลางคืนก่อนเรากลับลงไปเพราะว่า มันเป็นประสบการณ์เนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ มันไม่รู้จะมีโอกาสแบบนี้เมื่อไหร่อะทุกคน ที่เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้
สวยมากครับ
ใช่กรุงเทพตอนกลางคืนสวยสวยเลย
ฝั่งนั้น
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันเป็นถนนมันคงเป็นถนนหรือทางด่วนหรืออะไรนะตรงไปนู้น
สวยมากเลยชอบ
สวยสุด
ถ้ามีคนเงินซื้อลอตเตอรี่รางวัลว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อคอนโด
ๆโอ้ย เสียวตูดอะ <laughs> เสียวตูดมากๆเลยตอนนี้ โอ้ไม่ไหวเพราะว่าเป็นคนกลัวความสูงกันทั้งคู่ นี่ขยับดีอย่างนี้รู้สึกเสียวตูดแวบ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  เสียวอยู่แวบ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 เลย โอ้ย ก็นับว่าเป็นการพักร้อนพักใจที่ เอาจริงนะนอกจาก มันเป็นประสบการณ์นะคุณการเที่ยวอ่ะ การเที่ยวการ ใช้ชีวิตอ่ะข้อหนึ่งมันคือการพักผ่อนถูกป่ะ อีกส่วนหนึ่งมันคือประสบการณ์มันคือเรื่องราวใหม่ๆที่บางที เราใช้ชีวิตประจำวันปกติเราก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นึกออกป่ะนอกจากว่าเราก็ต้อง เรียนรู้แล้วก็รู้จักมีประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียวหรือว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย โอเค มันครบ2 วันแล้วเนาะสำหรับที่เราลาวันที่2แล้วก็พรุ่งนี้คงต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ แล้วก็ไว้มีโอกาสเราจะได้กลับมาเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่ง ในคราวหน้ายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะกับเที่ยวแถวบ้านทริปนี้พักร้อนพักใจไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ2 วันบ๊ายบาย ท้ายก่อนกลับจันทบุรีนะครับเราแวะมากินสตาร์บัคที่สุขุมวิท 24 เห็นเขาแชร์กันว่ามันเป็นสตาร์บัคเป็นร้านที่แต่งมาในสไตล์แบบฝรั่งหน่อย แบบอยู่เหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะ อันนี้คือภายในบรรยากาศภายในร้านนะแต่เดี๋ยวอีกเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บภาพด้านหน้ากันก่อนกลับจันทบุรีสุดท้ายแล้วจริงๆนะเนี่ย ยังเที่ยวจนนาทีสุดท้าย ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วจริงๆนะครับ นี่ก็10 โมงกว่าเที่ยงแล้ว แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าเราคงจะมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยในเที่ยวแถวบ้านทั้งในเพจ Facebook และก็ใน YouTube รวมถึง TikTok ด้วยนะครับและเจอกันใน EP ต่อไปคราวหน้าเจอกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้พักร้อนพักใจลาแล้วครับบ๊ายบาย